สินค้าเข้ามาแล้วนะครับกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงยี่ห้อ GOLDY สี่ร้อย บาร์ตัวขนาดใหญ่เน้นย้ำเลยนะครับว่าเป็นตัวใหญ่ใช้งานได้สามระบบก็คือต่อตรงจากก๊อกดูดน้ำจากถังทำโฟมล้างรถได้ในตัวนะครับ ของแถมในชุดก็จะมีนะครับเริ่มจากอันแรกเป็นสายดูดน้ำมีแถมให้นะครับ แล้วก็จะมีสายอัดฉีดแถมให้กระปุกพ่นโฟมข้อต่อการใช้งานคู่มือการใช้งานและก็ปืนฉีดน้ำมีให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็จะมีแกนต่อให้สองอันแกนต่อสองอันก็คือคุณลูกค้าต่อหนึ่งท่อนก็จะเป็นปืนกลางถ้าต่อสองท่อนก็จะเป็นปืนยาวนะครับผมครบชุดเลยนะครับพร้อมลุยงานได้เลยเดี๋ยวมาดูรีวิวการฉีดกันเลยครับ ทดสอบระบบแรกนะครับต่อตรงจากก๊อกสายยางเสียบเข้าตัวเครื่องนะครับตัวนี้แรงนะครับถึงสี่ร้อยบาร์เลย auto stop ถ้าไม่กดไกปืนเครื่องก็จะหยุดการทำงานปลายปืนถ้าหมุนก็เป็นน้ำกระจายได้นะครับ กระปุกพ่นโฟมที่แถมให้ถ้าสวมปุ๊บก็จะสามารถพ่นโฟมได้เลยนะครับผม ระบบที่สองดูดน้ำจากถังนะครับจะได้ความสะดวกสบายไม่ต้องลากสายยางมาเสียบ ลองน้ำตรงไหนก็สามารถดูดฉีดล้างได้เลยนะครับ ระบบที่สามทำโฟมล้างรถในตัวก็คือแค่เอาสายที่เราดูดน้ำเปล่า ไปใส่ในถังที่ผสมน้ำยาล้างรถไว้แล้วเดี๋ยวเราฉีดไล่น้ำเปล่าออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นโฟมก็จะมาแล้วนะครับแล้วถ้าเราต้องการใช้น้ำเปล่าเราแค่เอาไปจุ่มในถังน้ำเปล่าฉีดไล่โฟมออกก็จะเป็นน้ำเปล่าได้เลยนะครับผมนี่นะครับตัวนี้ชุดโปรโมชั่นนะครับเครื่องฉีดน้ำสี่ร้อยบาร์ตัวใหญ่ที่สุดในท้องตลาดราคาไม่แพงนะครับรับรองว่าแรงจริงตัวใหญ่ที่สุดที่สุดในท้องตลาดเลยนะครับ